สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามลายมือสื่อชีวิตอาจารย์ณัชวันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่อง ห้า เส้นได้คู่ครองดีมีชีวิตเจริญร่ำรวยนะครับ การที่เรามีคู่ครองนะครับ หรือคู่ครองเข้ามาในชีวิตเราแล้วทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเจริญขึ้น การงานดีขึ้นนะครับ มีครอบครัวมีทรัพย์สินที่บริบูรณ์เนี่ย จะมีเขียนไว้ในในเส้นลายมือนะครับ ซึ่งวันนี้ผมสรุปมาให้ดูทั้งหมด ห้า เส้นจากตำราแล้วก็นำลายมือจริงนะครับ มาเปรียบเทียบให้ดูว่าเส้นลักษณะใดเราลองเทียบดูว่าเรามีเส้นทั้งห้ารูปแบบนี้หรือเปล่า แล้วมีเนี่ยคู่ครองเราดีตามที่ตำราได้กล่าวไว้หรือ ทฤษฎีได้กล่าวไว้หรือเปล่านะครับ รูปแบบที่หนึ่งนะครับ เส้นคู่เส้นคู่เกิดจากเนินเกิดในเนินครอบครัว เนินครอบครัวคือบริเวณพื้นที่สีเหลืองที่ผมไฮไลท์เนี่ยครับเขาเรียกเนินครอบครัว เส้นคู่เนี่ย จะพุ่งปลายเข้าหาเส้นชีวิต เส้นคู่คือเส้นสีแดงปลายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตะขออย่างเงี้ยนะครับ แล้วไปชนกับเส้นชีวิต นะครับ แล้วมีเส้นรุ่งเรือง เส้นรุ่งเรืองก็คือเส้นสีเขียว เส้นนี้นะครับ ออกจากเส้นหัวใจมาชนต่อเส้นคู่ พอดีเลยนะครับ การแปลโค้ดคำก็คือคู่ การเจอคู่ไปสัมพันธ์กับเส้นรุ่งเรืองก็คือชีวิตเจริญรุ่งเรืองนะครับ เพราะงั้น แปลได้ว่านะครับ เจ้าของมือเนี่ยเมื่อได้คู่จะมีความรักในคู่นั้นอย่างจับจับใจนี้ตามตำราเขียนนะครับ เมื่อได้คู่ในระยะนั้น เส้นคู่มาชนเส้นชีวิตเมื่อไหร่เนี่ยจุดนั้นคือการได้เจอคู่นะครับ ตามหลักการวัดอายุ หรือการแต่งงานก็ได้นะครับ เมื่อ จากนั้นไปแล้วก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆ จะมีรายได้สูงขึ้นได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับ ความรักคู่ครองส่งเสริมให้ชีวิตเจริญขึ้นรุ่งเรืองขึ้นนะครับ เราลองดูว่า เรามีเส้นรุ่งเรืองต่อกับเส้นคู่หรือเปล่านะครับ ถ้าเราดูตามนี้นะฮะ มือจริง เดี๋ยวผมขอเขียนให้ดู นะครับ อ่าเส้นนี้คือเส้นรุ่งเรือง เส้นรุ่งเรืองจากเส้นหัวใจนะครับ ต่อมามาเจอเส้นคู่ตรงนี้ ขอลบก่อนนะครับ อ่า เส้นรุ่งเรือง ครับ อ่าหยุดแค่นี้นะครับ ผมขอเปลี่ยนสี เห็นไหมฮะเราก็มีเส้นคู่มาต่อตรงนี้พอดีเลย ก็ปลายตวัดขึ้นหน่อย ลักษณะนี้ก็จะเหมือน ตามทฤษฎีนะครับ อ่ะเราไปดูรูปแบบที่สอง รูปแบบที่สองนะครับ เส้นคู่เกิด ขึ้นริมเนินดุดัน สีเหลืองเนี่ยบริเวณนี้ใต้ง่ามมือเนี่ยบริเวณนี้เขาเรียกเนินดุดันนะครับ ปลายของเส้นคู่ พุ่งตรงเข้าไปชนกับเส้นชีวิต ก็คือเส้นคู่เนี่ยไปชนกับเส้นชีวิต แล้วก็บริเวณตอนกลางเนี่ยจะมีเส้นคุ้มกันเส้นสีเขียวเนี่ยครับ ลากยาวมานะครับ แสดงว่าเจ้าของมือเนี่ยเมื่อได้คู่ ก็คือในระยะที่ได้คู่เนี่ยครับ ชนเส้นชีวิตจะมีความรักนับถือเกรงใจเกรงกลัวในคู่นะครับใครมีเส้นคู่อยู่ในเนินดุดันเนี่ยจะเป็นเขาเรียกกลัวผัวกลัวเมียนะครับ จะมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นเพราะคู่นั้นให้ ความอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ คอยช่วยเหลือดูแลไปตลอดทั้งชีวิตเพราะอะไรครับเส้นคู่ไปสัมพันธ์กับเส้นคุ้มกันคุ้มกันก็คือปกปักรักษาคอยคุ้มครองดูแลให้ชีวิตเราสุขสบายนะครับแต่ถ้าไม่มีเส้นคุ้มกันเนี่ยก็แปลว่ากลัวคู่ นะครับคู่อยู่ในเนินดุดันเนี่ยกลัวคู่ครอง อ่ะเราไปดูเส้นจริง เส้นจริงนะครับ อ่า ผมให้ดูเส้นคู่ก่อน นะครับ ตามที่ผมเขียนไว้ เส้นคู่คือเส้นนี้ เนี่ยเส้นคู่นะครับแล้วก็ จะมีเส้น คุ้มกัน เห็นไหมฮะ กันลากยาวมาเลย นี้ดีมากเลยนะครับยาวไปถึงเนินหลักฐานเลยก็คือจะอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าลักษณะอย่างเงี้ยนะครับแต่ ลายมือนี้มีเส้นคู่หลายเส้นนะครับอาจจะมีคู่หลายคน ครับถ้าดูเนี่ยเส้นคู่ชนแต่คู่คนอื่นเนี่ยอาจจะนำเรื่อง เอ่อ เดือดเนื้อร้อนใจมาให้นะครับแต่คู่ ที่มาสัมพันธ์คู่ที่อยู่ในเนินดุดันเนี่ยก็จะอยู่ด้วยกันยาวนะครับดูแลกันไปตลอดทั้งชีวิต ต่อไปครับรูปแบบที่สามก็คือเส้นคู่ที่เกิดในเนินครอบครัวนะครับเส้นคู่นี้พุ่งปลายไปชนเส้นชีวิตนะครับมาหยุดตรงนี้ แล้วก็จุดเนี้ยจะมีเส้นวาสนาขึ้นไปชนเส้นหัวใจพอดีเลยนะครับ แสดงว่านะครับใครมีเส้นลักษณะนี้แสดงว่าเจ้าของมือเมื่อได้คู่นะครับ ก็เราใช้หลักการวัดอายุมาถึงจุดนี้คู่ก็จะเข้ามาในชีวิตเราเราก็เหมือนการมีโชคลาภได้เงินนะครับ ไปชนกับเส้นวาสนาแปลเป็นเรื่องการเงิน เมื่อได้คู่เนี่ยจะมีบ้านเรือนที่อยู่เป็นหลักฐานนะครับ หรือเมื่อได้คู่แล้วจะมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นการเงินการงานทรัพย์สินดีขึ้นจากการได้คู่เข้ามาในชีวิต มีคู่แล้วทำให้ชีวิตเราดีขึ้นลักษณะอย่างนี้เราไปดูเส้นจริงดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวผมเขียนให้ดู เส้นคู่นะครับก็คือเส้นนี้ อ่าจุดนี้นะครับ แล้วก็เส้นวาสนา ก็คือเห็นไหมฮะจุดขึ้นไป อ่า ลักษณะนี้ก็เหมือนกันนะครับจะแปลเป็นเหมือนนี่ครับการมีคู่แล้ว ชีวิตร่ำรวยขึ้นดีขึ้นเจริญขึ้นเหมือนคู่จะส่งเสริมให้ชีวิตเรามั่นคงนะครับ ร่ำรวย ต่อไปครับรูปแบบที่สี่ อ่าเส้นคู่สัมพันธ์กับเส้นลาภ เส้นคู่เกิดขึ้นในเนินครอบครัวนะครับเส้นคู่เนี่ยมาชนกับเส้นชีวิตก็คือเส้นคู่มาชนที่เส้นชีวิต แล้วก็มี เส้นลาภลอยเกิดขึ้นด้วยนะครับเส้นสีเขียวๆเนี่ยนะครับเส้นลาภลอยแสดงว่าเจ้าของมือเมื่อมีคนรัก หรือคู่ครองในระยะนั้นนะครับ เมื่อได้คู่แล้วคู่ครองจะส่งเงินส่งทองมาให้ใช้จ่าย สะดวกสบายนะครับคู่สายเปย์ ชีวิตจะมีโชคลาภดีขึ้นเพราะการได้คู่ภายหลังการได้คู่การเงินในชีวิตจะดีขึ้นนะครับลักษณะนี้เส้นจริงเป็นยังไงเราไปดู อ่ะ เดี๋ยวผมขอ เห็นเส้นคู่ก่อน นะครับ เส้นคู่ก็คือเส้นนี้ เส้นนี้ คนเนี่ยเห็นไหมบางๆเนี่ยเขาเรียกเส้นลาภลอย เส้นตรงนี้ ขนานกับเส้นชีวิตนะฮะลักษณะนี้ก็จะแปลเป็นเหมือนกับเนี้ย คู่ครองจะส่งเสริมเรื่องโชคลาภนะครับส่งเงินมาให้ใช้สบาย นะครับ รูปแบบที่ห้า นี้ เส้นคู่เกิดขึ้น ที่เนินครอบครัวเส้นคู่นี้จะพุ่งมาชนกับเส้นชีวิตแล้วครับชนเส้นชีวิตจุดนี้นะครับแล้วต่อเส้นต่อไปชนกับเส้น วาสนานะครับแสดงว่า เจ้าของมือเมื่อได้คู่ในระยะนั้นก็คือจุดที่ชนเส้นชีวิตจุดเนี้ย แปลว่าคู่ครองจะเข้ามาในชีวิตเรา เมื่อได้คู่แล้วหลังจากนั้นจะมีโชคลาภได้เงินได้ทองหรือเรื่องการงานธุรกิจจะดีขึ้น คู่ครองจะส่งเสริมอุปถัมภ์ในเรื่องการเงินนะครับลักษณะนี้ เส้นคู่ครองไปสัมพันธ์กับเส้นวาสนาในเรื่องการเงินนะครับ ลักษณะเส้นจริงเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะเราดู เราต้องอ่านเรื่องคู่ก่อนเราหาเส้นคู่ก่อนเส้นคู่เราคือเส้นนี้ นะฮะ ไปชนจุดนี้พอดีเลย ขอลบก่อนนะครับ เห็นไหมปลาย เดี๋ยวผมเขียนให้ดูนะครับ ปลายเนี่ยมันจะงอลงมาอย่างเงี้ย อ่า แล้วก็มีเส้นวาสนาอันนี้มาจากวาสนาจากเนินวิปริต ครับ ขึ้นไป ชนที่เส้นหัวใจ สายนี้นะครับ เส้นวาสนากับเส้นคู่ก็จะแปลเหมือนกับ ตามตำราตามทฤษฎีนะครับเมื่อ คู่ครองมาถึงจุดนี้ นะครับเมื่อมีคู่เข้ามาชีวิตณจุดนี้นะครับชีวิตเราก็จะเจริญจะเจริญขึ้นนะครับ อ่ะเราไปทบทวนกันดีกว่า แบบแรกนะครับเส้นคู่ต่อกับเส้นรุ่งเรืองนะครับคู่ครอง เราก็จะแปลด้วยกันว่าคู่ครองจะทำให้ชีวิตเรารุ่งเรืองขึ้นนะครับ นะครับ เส้นจริงก็แบบนี้ แบบที่สองอ่าคู่ในเนินดุดันคู่เส้นคู่สัมพันธ์กับเส้นคุ้มกัน คู่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์นะครับ อ่าลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ แบบที่สามเส้นคู่สัมพันธ์กับเส้นวาสนานะครับ ก็ส่งเสริมในเรื่องการคู่เข้ามาทำให้ชีวิตเรารวยขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ เส้นก็จะเป็นลักษณะนี้ แบบที่ แบบที่สี่คู่ให้โชคลาภนะครับ ก็คือคู่ครองจะส่งเงินส่งทองมาให้นะครับ ช่วยเหลือดูแลนะครับ มีคู่แล้วมีโชคลาภนะครับ ลักษณะก็เป็นแบบนี้นะครับ การดูลายมือเนี่ยเราดูจากตำราแล้วเราต้องมาเทียบจากเส้นจริง ลักษณะอย่างเงี้ยเราถึงจะศึกษาแล้วก็เรียนรู้ไปได้นะครับ แบบที่ห้าก็คือเส้นคู่เนี่ยไปสัมพันธ์กับเส้นวาสนาลักษณะนี้ก็คู่จะส่งเสริมเรื่องเงินเรื่องทองธุรกิจนะครับคอยอุปถัมภ์ในเรื่องการเงิน เส้นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็สามารถเปิดดูตำรานะครับ เทียบกับเส้นไปลักษณะแบบที่ผมให้ดูนะครับ วันหนึ่งเราก็จะสามารถอ่านเส้นนะครับ เรามีตำราเราก็ไปเปิดเปิดดูเส้นแล้วก็เปิดหาตำรานะครับสี่เล่มของท่านโหนของท่านอาจารย์โหรชาญศิลป์วันหนึ่งเราก็จะจดจำแล้วก็จะอ่านได้วันใดที่ดูเส้นแล้วจำไม่ได้ก็ให้กลับไปเปิดตำรานะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้หวังว่าคงมีประโยชน์กับทุกท่านที่สนใจในการศึกษาในศาสตร์ลายมือนะครับ ท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็สามารถกดติดตามนะครับ กดวิดีโอเข้าไปดูคลิปต่างๆที่ผมลงไว้มากมาย หรือสนใจพยากรณ์หรือติดต่อผมนะครับ สามารถ แอดไลน์นะครับ แอด พรามิสตี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้นะครับ ทางช่องทางเดียวนะครับ ไลน์ Official ยังไงก็ขอบคุณครับที่ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ